สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับวันนี้รายการพระแท้ถาดแดงรับประกันยันลูกบวชวันนี้นะครับนำเสนอพระ เกจิที่ร้อนแรงณชั่วโมงนี้เลยนะท่านผู้ชมนะร้อนแรงต่อเนื่องกันมาโอ้โหครับ โอ้หลายสัปดาห์เลยทีเดียวนะท่านผู้ชมนะตอนนี้ก็นะครับ ไม่ต้องไปพูดพร่ำทำเพลงนะท่านผู้ชมนะเอาว่านะผมนำเสนอเลยนะ โอ้หายากนะครับหายากนะรุ่นนี้เขาเรียกว่านะครับ นี่ครับ พระพุทธเจ้าเหนือพรหมหลวงปู่ศิลาสิริจันโทวัดพระธาตุหมื่นหินอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ปลุกเสก28 กันยายนพ.ศ. 2566 นะครับ สวยงามมากครับรุ่นนี้สวยงามมากนะท่านผู้ชมนะนี่ครับท่านไหนยังไม่มีนะครับ เก็บได้เก็บนะชั่วโมงนี้นะท่านผู้ชมนะ สมัยก่อนเนี่ยโอ้โหนะครับตอนนี้ก็หากันในขวักนะท่านผู้ชมนะโดยเฉพาะนี่พระสายหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนี่ผมบอกได้เลยว่าไม่มีตัวเลขราคากลางแน่นอนนะท่านผู้ชมนะเพราะว่าพระขึ้นอย่างเอาว่ารุนแรงทั่วประเทศไทยนะ ลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าพุทธศาสนิกชนนี่ต่างหามาบูชาและติดบ้านไว้เยอะนะท่านผู้ชมเป็นเหตุให้นี่พระนี่ขึ้นราคานะท่านผู้ชมนี่ท่านดูตามแบบเลยนะท่านผู้ชมนะผมให้ดูจะๆนะครับนี่เห็นไหมครับ อันนี้เป็นธรรมชาติของพระรุ่นนี้นะท่านผู้ชมนะด้านหลังจะเป็นลักษณะ คล้ายๆมีตัวยันลักษณะยันจมนะคลาสสิกจริงๆนะ ด้านข้างจะ run number เห็นไหมครับเห็นไหมครับ485อู้ยสวยงามยิ่งนักนะท่านไหนหาอยู่ไม่ควรพลาดผมขึ้นตัวเลขให้เห็นกันทั่วประเทศไทยนะครับโอเคนะครับท่านผู้ชมนะกราบสวัสดีครับ